กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิร์สุขุสุคนบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงกับบ่าวลาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต่อจาก
<laughs> พ่อกันคือเก่าพี่น้อง
เอ่อ อี พี ที่แล้วเนาะที่เฮาเอาซองไปมอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละต่อ ต่อจากอันนั้นแหละมอบซองเนาะ
อ่าบ่าวเตียงก็ไม่เมื่อยเนาะ
อืม
บ่าวลาวก็อยากคิดแบบว่าอยากคลายเครียดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
อย่าคลายเครียดพี่น้องโพ่นโพ่น
เอ่อไปปาลูกโป่งไปซัดบักปุ้งหรือว่าบ้านเฮานี่ไปซัดบักปุ้ง
แนมเห็นบ่โห ลองเบิ่งลองเบิ่งว่าเด้
อ่าหรือว่าปาลูกโป่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหรือว่ามีมีปืนให้ยิงพ่อบอกว่าเรา
บ่บ่ แม่นแม่นบ่ฮู้ว่าสิสิอันป้าถือบ่เนาะ
โดยเพราะว่าอยู่ในในบ้านนี่นะเมื่อเช้านี่น่ะเพิ่นเอาผ้าป่ามาทอด
แม่นแล้ว
เนาะเพิ่นก็เลยอันน่ะมี
โอ้
คนหลายบ่บ่ลาวเช้านี่
เมื่อเช้านี่มีผู้เต็มเลยแถวน่ะ
ปอ
โอ้จนฮอดพุ่นเลยบัดนี้ยังเหลือยังเหลือส่ำนี้แหละ
โดย โดยพี่น้องเอ้ยครับเพิ่น
ลองเบิ่งเฮาก็ได้
เพิ่นยังค้าขายยังตกค้างอยู่บ่เตียงมาตอนแลงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นเพราะว่าเขาเจ้ายังมีลิ้นอยู่เด้เขาเจ้าก็เลยอันยังบ่ได้เลิกเนาะ
อ่า อ่า โดยไปอ่าสิปาลูกโป่งหรือยิงปืนให้
เด้ อืม
พี่ให้น้องเบิ่งสักบาทสองบาทเนาะอ่าบ่ละจับกล้องให้นี่
มา
อืม
โอ
โอ้ยลูกเท่าไหร่เนาะปืนนี่
้ แม่นบ่นี่
ผู้กินข้าวอ่าส
แม่นบ่บ่น้อยๆนี่
โดยกินข้าวกับหยังเนาะ
กินกินข้าวแรงบ่น่ะ
อืม
โอ
บ่กลับบ้านกลับเมืองบ่บัดนี้คือ
้
กลับอยู่
อ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อืม
เออผู้เพิ่นกำลังกินข้าวไม่ค่าเช้าขายกินข้าวกินแบบง่ายๆเลยเนาะ
ความทุกข์ยากนี่กินข้าว
อ้าวใช่แล้วบัดนี้
ความทุกข์ยากว่าซั่น
เออ
มีแต่ว่าทุกข์ยากเด้อเลย
เออทุกข์ยากเลยแล้วนี่เดี๋ยวไปพี่จะช่วยทำไมอยู่ใจแล้วก่อนเต็มบ้านทอดเต็มรถได้หรอ
บ่ ยากอยู่บ่โอ้ยรอบหน้าสิเอามาให้กินหั่นนี่เราก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไปหาเองบ่นี่อืม
อืม
ยามฟ้ายามฝนก็ไปเนาะ
โอ้ยไปแล้ว
บ่เตียงก็เห็นแต่ยามแล้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปแต่ว่าอันนี้ก็
ย่ำผ่าย่ำพ้นกับไป
อื
อืม
มโดยบ่ได้ดำให้ดำนาบ่ไม่ค่าก็ได้
แม่ค่ะบ่
ดำแล้วได้เนาะอ๋อ
เนี่ยอ่ะ
โดย
ทุกข์ลำยากบ่มีเงินเนี่ยยากเอ้ย
โดยนั่นน่ะ
อยากแต่ยังบ่มีเงินเนี่ยไปหานี่แหละ หาเช้ากินค่ำ
โอ้ ย โดย
คันได้มีงานเนี่ยไปไปเรื่อยๆเลยน่ะเนาะ
โอ้ย อันนี้แมลงกับเพิ่นสิงานบ่หรือว่าเก็บแล้ว
งานกันเองนะ
งานกันเอง
เอางานกันเองนี่
ซ้ำ ซ้ำนี่แหละเนาะ
โอ
เออ้
พี่น้องเอ้ยก็สิมีอยู่แล้ววะคนลงมาลิ้นแมลงก็ได้เนาะ
น่าสิมีอยู่
สอง
นี่เด้นี่เต็มอยู่นี่
อ่า สองห้านสามห้านนี่พี่น้องเอ้ยอ่ามาสาบาละอันจับกล้องให้นี่
เอาอันนั้นก่อนบ่
เออเดี๋ยวบ่เตียงสิสิ
เจ้าสิยิงก่อนบ่
ยิงปืนนี่นะบ่เตียงยิงปืนนี่
เดี๋ยวเขาใส่ไว้ให้เลย
อืมฮะ
เจ้าก็เจ้าต้องกระชากนะ
จะใส่ไปแล้วกันในใดยิงในใดก็นี่ฮะ
บ่เท่าไรราคาอันลูก
ในระคมราคาในใดก็
เด้โอ้แม่นนะเลย
บ่นั่นแหละลูกลูกเท่าไหร่วะ ลูกละพันกีบ
ลูกละพัน
อ่าลูกละพันนี่คือยิงตกหรือว่ายิงล่มน่ะได้ ยิงล่มน่ะแม่นไล่ยิงถึกตัวใดน่ะแม่นได้เบิดเลย อ๋อโอ้ยโอ้ย
เออ <laughs>
อืม โดยพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เตียงสิยิงใช่หยังเนาะบัดนี้เนาะ
นี่นะนี่อัน
ฮะ ใช้อันอันนั้นได้ซะ
น้ำส้มอ่ะมันจะง่ายกว่าหมู่
อันลูกมันน่ะเอามาเนี่ยล่ะ เอามาจากสิบพันก่อนก็ได้ เออ
จักสิได้อันน้ำหยังเนาะว่าเตียงเนาะ
เอาเอามือต้อนหลานก่อน
<laughs>
<laughs> ว่าเราเอามามือต้อนลูกสาว
คะแนนคะแนนมันตก
โอ้ย
โอ้
ใส่แก๊สบ่เนี่ย โอ้พี่น้องโอ้ลูกปืนกับสีชมพู
สีชมพูเนาะ
<laughs> ลูกปืนไม่ใช่สีชมพูพี่น้องเอ้ย
สีชมพู
คักดีนี่ เออแต่เก่าเห็นแต่ลูกปืนกับสีทองสีทองแต่ว่าเนาะ อืม
สีชมพูไหม
ลูกปืนประมาณเวลก็ได้
เอ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยมา
เบิ่งนำกัน
มาแล้วเอาตัวไหนซี่บอกเลย เดี๋ยวมาเจียงจัดการให้
เอา ลองลองเบิ่งอันน้ำส้มตัวใหญ่ดู
เอาตัว <laughs> เจ้าคือจะกินใหญ่แท้
ใหญ่แล้วแหละ
โอ้ย
อืม
มันก็บ่ตกแล้วตัวใหญ่นี่เนาะ
จึงอิ่มไว
ยังจังอีไหม
โอ้ บ่ถูกซ้ำ
แน่เป็นแน่แน่เสียทัว
นี่ใช่หัวมันเลยบ่โอ
ยิงเรื่อยๆอยู่บ่นี่นะบ่ว่าเตียงเจ้าเจ้ายิงเรื่อยๆอยู่บ่
้ ฮะฮะ ยิงเรื่อยแต่บ่ถึกเลยเลย
เออ
เจ้าคือมาทำแท้
โอ
เอาเลย้
ซองแล้ว
บ่ได้มันคือบ่อยากเฮงปานใดเนาะ
ลม
เบิดเท่านี้บ่
แฮงดันมันบ่ปานใดบ่หรือว่าจั่งใด
ฮะ โอ้ไม่ใช่ลูกเอาลูกมา
เอาลูกมา
เอาตัวน้อยลองเบิ่งนะเฮ้ย
เอาตัวน้อยก็ได้เอาลองเบิ่ง อ้าว
มันกระถือกอยู่แต่มันบ่ลง
มันแบบมันมันอันอิหยังเสยหัวมันเนาะ
ฮะ
ฮะเด้ เบิดจากลูกเลย
จากเบิดจากลูก หันดิ
แน่ถูกอยู
เอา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 มา
่ ถูกอยู่
มา เสียวตัวเขียวๆนี่แหละ
อีกอีก เอาสีเขียวให้
อิหยังว่าแคนตาลูปบ่
อืม
โอเคโอเค
ลองลอง โอ้ หลังจากนั้นสิไปสัตว์หมกปุ้งเนาะเอา แน่
นั่นดิถือกอยู่แต่บ่ตก
ถูกอยู่แต่มันบ่นั่นเนาะว่าเตียง
มันยังเบาอยู่ มาเสียวซองตุกนี่แหละมื้อนี้
แฮงดันบ่แฮงปานใด ห่าน
ถือกอยู่
อันแล
เสียวตกให้ได้พี่น้องเอ้ยบ่ตกบ่ยอมมื้อนี้
ฮะ
ฮะ
ถึกอยู่ใด
ถือแต่บ่ตก
ถึกถึกเบิด แต่บ่ตก
มันหนักเคยเนาะ
มันหนักเนาะ
เอาปืนกองขี้เหงื่อมาไปยังบ่ยัง บ่ บ่เล่า ปืนกองขี้เหงื่อไม่ใช่แล้วไปยัง
ตายเอาจากมา
ปึ๊บ
ฮะ
อันดี
เด้
อืมเอามาอีกดูเอามาอีกดู
อ๋อ
อืม ฮะ
เป็นเป็นเป็นลองลูกโป่งดูหาเพื่อน
ฮะบ่เอาเอามาสิเอาตัวนี้ลงนี่นะเอามาอีกสิบลูก
โอ้เจ้าสิเอาอันนี้ลงให้ได้
บ่คอยสิเอานี่มันสิลงเลยนี่
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กำลังกำลัง
บ่มีแนวเฮ็ดเลยมื้อนี้
นี่ป้าโท
โอ้ซับสีได้รอบนี้บ่แล้ว
โอ้
นี่ปล่อย
อืม
หัวกอกไปใช้มันกับมึงมีร่มเหรอวะ
อันเด้ถึกอยู่
ถืออยู่เนาะ
ไม่
จัดไป โอ้
ไหนอ่ะ
เออ
อ๋อ เด้อบักหลาเด้อ
ตรงยิงช่องแล้ว
เนี่ย
อืมบ่คือบ่แห้งนะเฮ้ยเนาะ
มันแบบแหงดันบ่อยากปานนั้นเนาะจะเปลี่ยนอันใหม่ดู
อืมเบิ่งดูหำละ
เปลี่ยนกระบอกใหม่เนาะ
อืม ปึ๊บ โอ้ เบิ่ง ต้องกินให้ได้แคนตาลูปนี่ บ่ได้บ่ยอมเมื่อ
แน่
นั่น
ปาโท
เรียบร้อย ลูกที่สิบกว่าเพื่อสิลงพี่น้องเอ้ย มาไม่ยังต่อมาบัดนี้บ่แล้ว ยังอันเดเล่นี่ยังมากยังอันนี้ มาองุ่นโอเค
องุ่น องุ่นองุ่น
ไล่ต่อไปมาองุ่น
เด้ โอ้ แน่
นั่นเรียบร้อย
บ่ได้
บ่ได้บ่บ่ตกแล้วบ่ได้
โอ้ต้องเป็นต้อง
โอ้ยามันข่อยสิดันก้นมันลงซะ
ต้องเป็นแบบนั้นเอาดันมึงดู
ใช่ บ่ซื้อ มา
ฮะ
พักมือได้เนี่ย
อืม โอ้ย มักองุ่นนี่
ลงแล้วบ่
บ่ลงได้
ยังเนาะ
บ่
ยังบ่ลงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ อืม บ่บ่ลงเนาะ
บ่ลงเนาะ ปาตะ
มาเอามาเบิ่งอีกดู มาอีกครับสิบลูก เบิดเศร้าลูกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ขวดเดียวไปแค่ตะลุบขวดละเศร้าพัน
ได้ใช้แคนตาลูปหามาดูหาเก็บมาให้ดูหาสิเบิ่งนี่มันหนัก่ซำใด
อา อืม
เบิดสามพันแหละ
เอาแคนตาลูปมาด้วยหามอ่าแคนตาลูปมายิงตกมากินนี่มาเบิ่งดู
ปา บ่แม่นขวดละซาวบ่นี่ฮะ
ขวดละเศร้าพันนี่ <laughs> โอ้แซ่บขนาดได้พี่น้องเอ้ย
ขวดละซาว ขวดละซาวเด้อนี่เด้อ
นี่แคนตาลูปขวดละเศร้า อ่า
ป้าบ่เตียง ขวดละซาวเนาะ
<laughs> มา
เอา
ยังวะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวตูได้มิ้วแหละ
อืม
อึ๊บ โอ้
บ่เล่าบ่ลองบ่ลองมึงบ่
ลองก็ลองเบิ้งก็สิลอง
ลองเนาะเดี๋ยว เนาะ จะว่าแม่นก็ค่อยไปจาก
จักแล
แน่นสองบาทนี่
นี่ สองได้เบิดแล้ววะ
เป็นได้เบิดนั่นแหละ
ได้เบิดแล้วตกลงสอง
อืมได้เบิดแล้วมันตก
แน่
อืม
สามแล้วพี่น้องได้สามขวดแล
ได้สามขวดแล้ว
้ว
เออ
จะสิเบิดสามสิบละ แน่ถืออยู่ได้หรอเนาะ
ถือแต่มันบ่ลง อ่ะซ้ำช่วยกันนี่
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ดันมันลง
ปอต
ผมไม่เรียกเลยพี่น้องเลย ปึ๊บหนึ่งสอง โอ้ย
ย้อนไปอันในช่วงอายุจากปีเด้สามี
ฮะ
มันยิงอันปืนเนี่ยนะ
โอ้ยไปรุ่นข่อยกันยิ่งอยู่ได้บ่เล่าเอ้ยห้นึ่งสอง
โอ ไปงานไปงานวัดเนาะ
เอาจะลองมึงดูอะ
ไปงานวัด
ลองมึงดู
นะว่าก็สิรอ
ไปลูกได้
เบอร์สามสิบพันเหรอได้ฮะอืม
ก็คือสิบ่แม่นไปได้ข่อย
โอ
แน่
้
โอ้
คือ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 
คือมันลงแล้ว
โอ้บาทเดียวลงเลยพี่น้องเลย
ลงแล้ว
อ่า แม่นขนาดบอเล่านี่
โอ้
คือแต่ตัวแรกที่ซื้อไปจาก เจ้านี่
คือซื่อๆแล้วเตียงเลย โอ
โอ้
ยเบิด้แล้วพี่น้อง
ย เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
บ่ได้ครับ
ก็จากพูดแล้วก็จากยิงต้นนะพูดแล้ว
ได้ได้จักได้จักตุกบุได้สี่พี่น้องเลย
โอ้นี่หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยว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  มาชาลูกโป่งบัดนี้
โอ้ให้คนยิงนำบ่
ฮะ
อ้าว
อ๋อ
โอ้
ตัวน้อยให้ยิงน้ำ
อืมจั่วให้คนยิงนำ เอาออกไม่ให้ลูกหาเด้อ
ฮะ อีลาออกมาพี่ลานั่งนั่งออกมาพี่ ยับออกมาออกมา โอ้พี่น้องเลยถือตาเพราะเฮงอย่างนี้เนาะ
โอ
อืม้
บ่บ่แม่นนะเลยพี่น้องเธอเดียวหนึ่ง
โดย
คือแต่ตอนแรกได้ป่ะเตียง
เนาะบ่เล่าโอ้
ก็แล้วแล้วป่ะเนี่ย โอ้ยบ่ไหวดอกอ่ะจั่ว
บ่ไหว เอามีแต่มาชัดลูกโป่งต่อวันนี้
พอแล้ว
พี่น้องเอ้ย
เอาให้เจ้าลองมาก่อนขอสิเบิ่ง
โดย
อืม
อันนั้นเดี๋ยวนับไปเรื่อยหาก็ได้สามสิบเจ้าเดียวกันบ่โอเคโอเค
อืม เจ้าเดียวกันตอนนี้มาปาลูกโป่งเอาป่ะเนี่ยเนาะ
อันอันนี้นี่กฎกติกานี่แนวใดอันนี้เนาะ อ่า สามดอกห้าพันและบัดนี้
สาม สามดอกหาพัน
สัตว์ถึกนี่ ต้อง
แต่สามดอกได้ได้
แตกสามดอกจังได้แตกสามดอกนี่ได้อย่างนี้เนาะ
อืม นี่เด้นี่เนาะ
ในน้ำเลย
เลือกเอาเลย
มีอยู่มีเหล่าน้ำเม็ดมันตัวที่พันไม่เหล่า
ว้า
เหล่ายี่บายดิ
โว้วว้าวเรา
นี่เด้เนาะ
อ่าถึก
อืม
แตกเบิดสามแด่ได้อันนี้
เออนี่เด้
อ๋อ
เบิ่ง
พี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
ถ้าว่าแตกสองก็บ่ได้
เออก็
อ๋อนี่คือกฎกติกาของเพิ่นพี่น้องนี่เนาะ
กดจะประมาณนี้เนาะ
มา เลือกเอาเลยเนาะนี่
อืม
อื
เลือกเอา
เลยมา บ่เตียงจะเอาสามดอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกเนี่ยมัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ซัดตะหึงได้นี่เนาะ
ด้วย ป๋อ
เฮ็ดได้ก
คือว่าคมอยู่เด้
็ ฮะ
คมอยู่ โอ้
โอ้หนึ่ง
ไปแล้ว
บ่ได้ <laughs> พลาดแล้วพี่น้อง
ผ่านแล้ว
คือพลาดพลาดลูกเดียวนี่พลาดเลยเนาะ
เออ
โดยโดย
ที่บัวมาให้ก็ดีเนาะ
พลาดลูกเดียวพลาดแล้วบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ แตกสองบ่ได้เนาะเอาใหม่เริ่มต้นใหม่
หัน โอ้ยเมื่อกี้นี่ครับถ้าผมพลาดลูกนั่นนะปะ
แต่บ่พลาดนั่นแม่นได้พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วฮะ
พลาดลูกเดียวนั่นแม่นบ่ได้เลยเนาะโอ้นี่กฎของเพิ่น เดี๋ยวจะเห็นบ่ลาวลองพี่น้องเอ้ยอาใส่อีกก่อนเอ้ยมันอยากห่างๆอยู่
เอาไหมเอาไหม ลองไหม
<laughs> ไอ้มันทีๆด้วย
ลองใหม่เนาะ เอาลองเบิ้งบ่เตียง
มา โอ้ยสิได้น้ำเมื่อต้อนลานอยู่บ่นี่เนาะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สามนับสามเลยผู้
สามเย้
สามเรียบร้อยโอเค
เรียบร้อยพี่น้อง ได้ไปแล้วหนึ่งชุด
ได้แล้วขวดหนึ่ง
จัดไปเลย
มา เอาอีกให้ก็ได้เท่าไหรให้ก็ได้สี่สิบพันเนาะ โอเคพี่น้องเลย อืม
เลือกเลือกเอาลูกแบบมันนั่นแน่แบบคมๆอ่ะ แหลมๆ โอ้เพิ่นเอาน้ำสไปเนาะ เอาบาน เลือกดอกงามๆเนาะ
เลือก มา
เริ่มบาน นี่
หนึ่ง
โอ้มงเก่าเลยฮะ
มังเก้าบ่
มงเก่าเลยฮะสามดอกเลย นี
สอง่
โอ้ โอ
สามโอ้้พี่น้องเอ้ย
เอาจัดไป
คือแม่นแท้บัดนี้
แม่นนะเลยนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยได้อีกแล้ว เนาะ
นี่
เออ
สองชุดแล้ว
สองชุดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้
อืม
มา เอาอีก
เอาอีกบ่
เอาอีกแล้วจะสิลองบ่
บ่เขาบอกกล้าลอง
ลองลองมาคอยลองมันก่อน
คอยบ่แม่น
คือคักกว่าเนาะ
คอยบ่แม่น พลาดพลาดอันหนึ่งเนาะจังได๋เนาะ
เออ แม่น
เออ
พลาดอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
หากได้สี่สิบพันเนาะไหมค่ะ โดยนับได้เด้อนับได้เด้อ นับช่วยกัน มา
ดอกแบบว่ามีดอกคมลายเนาะ
แม่นโอ้มา
อ๋อ จัดไปอีก
จัดอีกสามดอก
จัดไปจัดไป
หนึ่งสอง
หนึ่งโอ้มองเก่าอีกแล้วพี่น้องปลาสี่ดอกอยู่มองเก่าเนาะ
หนึ่งมองเก้าอีกเลย
นี
สอ่ง
เอาบาทเลย เรียบร้อยอีกแล้ว
สามอีกแล้ว โอ้โห
ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วโอ้
สามชุดแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ อืมดังนั้นก็ให้แจกแล้วบัดนี้
อันนี้ โอ้
เปลี่ยนสไตล์ใหม่เนี่ยอันนี้เอาเอาอันไหมเพื่อน
ฮะ เอาไหมบ่
อืม
มันก็มีคือกันได้เฮ้ย
มีแต่คือกันบ่ อืมเป๊ปซี่เออน้ำแดงมาเออนี่เลย
น้ำแดงเนาะน้ำแดงยังบ่มี โอเค
อืม อ่าตัว
ได้ได้สามสิบ
แม่นนะเลยเบาเตียงเนาะ
โอ้ยอย่าพอย่องกันกว่า บ่ถึกแล้ววันนี้ ย่องวันนี้บ่ถึกแล้ววันนี้
เด้
อืม
มายืนให้กำลังใจเต็มอยู่พี่น้อง
โอ้ อ๋อมีแต่ เอฟ ซีพี่น้องเลยอืม
เต็มอยู่ อืม เพิ่นสิลองอีกเนาะ
อืมก็ได้สี่สิบห้า ลองอีกบัดนี้ห้าสิบพัน อืม เดี๋ยวให้บ่าวลาวลองเบิ่งก่อน
บ่ลองดอก
บ่ลองบ่
บ่ได้ดอก ขอขอยานมัน
ฮะ
สลับ
ลองเบิ่งไปยัง
เอาลองก็ลองสิ
นั่นดิพลาดเลย
อ่าน
ห้าสิบ ห้าสิบพันเนี่ยเอาจะลองเบิ่งพอมันพลาดลงหนึ่งก็คือพลาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข่อยเองบัดนี้ เบิ่งข่อยเองบัดนี้
อืมมาบ่าวลาวลองเบิ่ง
บ่ส่งเด้
บ่ส่งเลยน้ำแข็ง
อืม บ่เตียงเราคือแม่นแท้เนาะ
หืม
บ่เตียงเราแม่นนะเด้
แล้วจะไปย่องก็ได้บ่ถึกซ้ำเมื่อกี้ โอ้ยมันกำลังสิคักจะไปย่องกันเฮ้ย
เนาะ จะว่าย่องกันบ่จากมาจังกันนะ
เออ เออ มันตื่นแล้วบัดนี้
เบิ่งก็สิ
มา
โอ้ข่อยสิเอาแต่ไม้เด้อเนาะ
เออ เจ้าเด็กคือแม่นค้านเนาะเจ้านี่เนาะ
เอ้ามองเก่ากับเจ้า
เออ
โอ้ยเบิดเท่านั้นพี่น้องข่อยฮะ
เบิดแล้วเบิดไว้เลย โอ้ย
เจ้าสิเอาอีกบ่
ได้ได้เท่าไรเลยเมื่อกี้นี่ ห้าสิบห้าบ่ห้าสิบห้าเนาะ
บ่บ่แม่นข่อยพี่น้อง
โอเคมา
ถือดอกเดียวน่ะเนาะ
อืม
เราเตียงเราสิจัดอีกได้ไหนได้ เอาลองมืออีก
เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว
เรียบร้อย เบิดแล้วบาด
เบิดคิวแล้วบัดนี้
เบิดแล้วบาด
อันดี
อืม
อันดี บัดบ่ถือก็บ่ถืออยู่ดี
วัดสิบ่ถึงเนาะ
พอแล้ว
ปะ
เนาะ
พอแล้วซะ
หกสิบพันบ่
อ
โอเคหกสิบพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ื ม
อืม จ่ายเงินเพิ่นก่อน ที่พอเด็กน้อยกินอยู่บ่ฮะ
บ่
ฮะ
อยู่หันได้จักอันนั่นน่ะ
อยู่หันได้สี่อัน
สี่
โดย
โอ้อยู่นี่ได้สามสุดเนาะ
โดย
สองสี่หกหกขวดอยู่นี่
โดย แม่น
ปา
ขวดละเท่าไรบุ
คุ้มจะบ่
ฮะ
คุ้มจะบ่
เอาเอาเอาตรงๆบ่บ่คุ้ม
ฮะ เจ้าขายขวดเจ็ดพันบ่นี่นะ เออขวดเจ็ดพันนั่นนี่เนาะ อืม เบิดตั้งว่าเจ็ดสิบบ่
ฮะ
เบิดเท่าไหร่ก็
หกสิบ
เบิดหกสิบอื
นี่เจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยวจะเอาอีกหกลูกเด้อ
ม เอาเอาจัดจัดจัด
อ่าเจ็ดสิบให้มันเบิดนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
อ่า
เอาเพิ่นสิจัดอีก
คือสีม่วนๆอยู่ อืม
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มา สุดท้ายเลย
เอา
ให้มันถึกเด้อเนาะ
ถึกถึก โอ้ย
โอ้ ยเบิดเลยแบบนี้นะ
เนาะ เบิดเลยพี่น้อง
เบิดเลย
เอามาเห็นแบบนี้มาถึกห่าน
อ่า เฮ็ดดินลิ้นไปชื่อบ่ถึก
อืม อย่าตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อ
บ่ตั้งใจเนาะ
เออบ่ตั้งใจ
เฮ็ด เฮ็ดทีมเฮ็ดขว้างไปโลดเนาะ
ห่าน
เออ
โอ้
ฮะ
ห่านโอ้ยแบบนี้บ่ถึก้
โอ
ก็เป็นแนวนั้นน่ะนะ
พอ เบิดเลยเจ็ดสิบพันกีบ
เบิด
อืม
อืม
เป็นเงินไทยก็ร้อยกว่าบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอแหละ
ลิ้นลิ้นเกือบเมื่อยพอแล้วเนาะ
โอ้ยเหือแตกเลย พอแล้วสิเอาอยู่บ่นี่
โอ้ยเอาแล้วเอาก็เอาบ่หลายดอกเอาสุดหนึ่งพอ
อืม อืม โดยเอาเอาเอาแม่เอาแม่จักสุดก็ได้
เขาเขาเอาสุดนี้เอา
อืม โดย
ที่เหลือ
อันนี้อันนี้ก็ให้เด็กน้อยกินน้ำเด้อ
ที่เหลือให้ให้เด็กน้อย
นี่ โดยเฮ็ดได้สิคู่กันอันนี้เนาะ
มันก็บ่คู่กันแหละนี่
ฮะ บ่คู่ก็หาจอกเลยมา
เออ
หาจอกมากินผู้ลานผู้ลานแต่เอาผู้ละขวดนี่บ่บ่คู่นี่เนาะ
นี่เลย
อืม เด้อเอาจอกมาเด้อล่ะเด้อแบ่งกันเด้อมันจังคู่เด้อ
นี่เด้อ เอาให้ซุ้มนี่แหละกิน
เออถ้าว่าเอาคนละขวดนี่มันบ่คู่ เนาะพี่น้องเอ้ย
เห็ดโคตรขวดนี่บ่บ่คู่กันได้
ไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โดยขอบใจคือการเฮือจะแตก
<laughs> เพื่อสินั่นเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่วัดบ้านนาคอยเนาะนครไกรสอนพรหมวิหารบ่เตียงเอาซองมา ถวายวัดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้เห็น อ่าย้อนอดีตสัก บาทหนึ่ง <laughs> บ่ได้ยิงแต่หึงเลยปืนกับปลาลูกโป่งก็บ่ได้ปลาแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ยก็
ดนๆจังได้พ่อเนาะ บ่ได้พ่อแต่ดนแล้ววะเนี่ยเนาะ อืม
คักอยู่เนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าคลายเครียดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามมาชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงกับบ่าวลาวก็ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย สบายดีเด้อพี่น้อง